ไทยประกาศความพร้อมเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปคเปิดนิทรรศการ APEC Thailand 2022 Open Connect Balance เตรียมความพร้อมนับถอยหลังสู่การเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปคกันค่ะ ล่าสุดกรมประชาสัมพันธ์ค่ะจัดนิทรรศการ APEC Thailand 2022 Open Connect Balance เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล For Infinite Possibility เพื่อทุกความเป็นไปได้ไร้พรมแดน ประกาศความพร้อมไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำระดับเอเปค 2565 โดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดงานนิทรรศการกันค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังได้คนบันเทิงอย่างเชอรี่เข็มอัปสรค่ะมิวสุภสิทธิ์ร่วมในการรณรงค์และประชาสัมพันธ์การจัดงานค่ะสำหรับงานนิทรรศการ APEC Thailand 2022 Open Connect Balance ค่ะได้นำเสนอนิทรรศการภาพศิลปะวัฒนธรรมค่ะรวมถึงวิถีชีวิตและเศรษฐกิจไทยค่ะผ่านรูปแบบประตู APEC Teleport 3 บานโดยนิทรรศการนี้ค่ะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนี้ณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิชั้น 4 ค่ะอาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศค่ะและการประชุมผู้นำเอเปคค่ะจะมีขึ้นในวันที่ 14 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้โดยทางภาครัฐค่ะอยากเชิญชวนให้คนไทยทุกคนค่ะได้มีส่วนร่วมค่ะและเป็นส่วนหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจและร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีกันค่ะ
การประชุมเอเปคนะครับปี 2022 นี้นะครับ ไว้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับมีงานหลายด้านที่ได้เตรียมการไว้ทุกด้านนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งตัวผมเองเป็นประธานอนุการด้านการประชาสัมพันธ์นะครับจึงได้จัดการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมตัวให้พี่น้อง คนไทยนั้นได้ มีความพร้อมในการที่จะเป็น เจ้าภาพเอเปคนะครับต้อนรับนะครับแขก ที่จะมาเยือนประเทศไทยในช่วงของการประชุมนี้อย่าง เป็นมิตรไมตรีแล้วก็สร้างความสัมพันธ์เพราะว่าการประชุมเอเปคนั้นถือว่าเป็นการประชุมที่ทั่วโลกจับตามองนะครับเป็นการประชุมของ กลุ่มเขตเศรษฐกิจนะครับในเขตเอเชียแปซิฟิกนี้นะครับ21 ประเทศนะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นการประชุมที่พบปะกันครั้งแรกนะครับภายหลังจากที่เรามีสถานการณ์โควิดนะครับผ่านมา2ครั้งนั้นก็เป็นการประชุมทางไกลนะครับผู้นำไม่ได้มาเจอกันแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ ผู้นำของโลกเศรษฐกิจนั้นได้มาพบปะกันในที่ประเทศไทยครับครับก็ในส่วนของความพร้อมของประเทศไทยเนี่ยมีในหลายด้านที่รัฐบาลเนี่ยได้เตรียมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบโลจิสติกก็ดีนะครับในเรื่องของการเดินทางการเชื่อมโยงกันณปัจจุบันนี้เลยในธีมของเราเนี่ยก็เป็นเราใช้ว่า Open Connect Balance นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับสู่ การค้าการขายนะครับแล้วก็การเชื่อมโยงกันสู่ความสมดุลของโลกใบนี้นะครับเพื่อที่จะเปิดกว้างโลกใบนี้ หลังจากเอเปกเนี่ยให้ได้เชื่อมโยงเข้าหากันนะครับอย่าง ราบรื่นแล้วก็เป็นในทิศทางที่สร้างสรรค์ในสังคมเวที เศรษฐกิจของโลก ครับก็อยากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับในการเป็นเจ้าภาพเอเปกนั้นถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าการประชุมเอเปกนั้นมีชาติมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมากันอย่าง พร้อมเพรียงนะครับในทุกๆชาตินะครับซึ่งถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญอยากเรียนเชิญพี่น้องชาวไทยนะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นเจ้าบ้านที่ดีเจ้าภาพที่ดีในสายตาของประชาคมโลกในการเป็นเจ้าภาพเอเปกแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในหลายๆด้านทั้งเศรษฐกิจทิศทางของประเทศในหลายๆเรื่องแล้วก็เชื่อว่าจะสร้างความ เจริญในหลายด้านให้กับประเทศไทยในอนาคตเพราะว่าการประชุมเอเปกนั้นนะครับรวมกันแล้วเนี่ยเขตเศรษฐกิจที่มาประชุมกันเนี่ยนะครับรวมกันเนี่ยมากกว่า GDP ของโลกนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งก็อยากเชิญพี่น้องคนไทยร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับขับสู้นะครับในฐานะเจ้าบ้านนะครับโดยเฉพาะยิ่งวันนี้เรามาสู่ประตูบ้านของเราก็คือสนามบินสุวรรณภูมิงั้นวันนี้เราก็มาจัดนิทรรศการเพื่อจะได้ เรียกร้องและเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดี